สวัสดีจ้ายายทิพย์มาอีกแล้วยายทิพย์จะพามาเอาข้าวโพดพันธุ์มันจ้ะ มันเริ่มแห้งแล้วจะมาเก็บเอาไปเป็น ไว้พันธุ์ค่ะนี่ ฝักนี้ก็แห้งแล้วนะคะ นี่ฝักเริ่มแห้งแล้วนี่นี่ ฝักเริ่มแห้งแล้วจ้ะ สีม่วง เอาเป็นพันธุ์จ้ะเอาไปเป็นพันธุ์ นี่สีม่วงจ้ะทุกคน ข้าวโพดเทียนนะคะ ยายทิพย์ถามเขาแล้วคนที่เขาให้มาเขาบอกว่าชื่อข้าวโพดเทียน ข้าวโพดข้าวเหนียวข้าวโพดเทียนจ้ะ นี่จ้ะทุกคน ต้นเขาจะแห้งแล้ว บางอันก็กระรอกหรือนกมากินจ้ะ ฝักแห้งแล้วนะคะ นี่ฝักแห้งแล้วอันนี้เอาไว้ทำพันธุ์เด้อ ฝักแห้งๆเอาไว้ทำพันธุ์ นี่จ้ะทุกคน ข้าวโพดเทียนมีสามสีจ้ะสีขาวสีม่วงสีเหลือง สวยมากเลย อืมจ้ะ สามสีนะคะ นี่จ้ะทุกคน เอาไปทำพันธุ์นะคะ สีเหลืองสีม่วงสีขาวอยู่ในฝักเดียวกัน ข้าวโพดเทียนเดี๋ยวทิพย์ถามคนที่เขาเอาให้ให้มาว่าเขาบอกว่าข้าวโพดเทียนแต่เป็นพันธุ์ข้าวเหนียว อาจจะเป็นพันธุ์พิเศษมีสีหลายสีจ้ะ นี่ฝักเขาแห้งๆนะคะทุกคน ฝักแห้งแล้ว ฝักแห้งแล้วก็โพดป่าเดิมนั่นแหละจ้า อันไหนแห้งก็เก็บเอาออกไปทำพันธุ์นี่ โอ้ยโดนกระรอกมาเจาะกิน จ้ะ กระรอกเจาะกินถ้าเราไม่เก็บออกไปเขาก็มาเจาะกินอย่างนี้เลยจ้ะ นี่ทุกคน พันธุ์สวยงาม รับประทานได้นะคะ อันนี้แก่ อันนี้ยังไม่แก่จ้ะ มีแก่กับไม่แก่นะคะ เนี่ย ถ้าเรายังไม่ ถ้าเรายังไม่หักเอา เขาก็จะมาเจาะกินอย่างนั้นแหละจ้ะนะ ถ้าเราไม่หักเอาเขาก็จะมาเจาะกิน เราต้องหักเอาอย่างนี้ค่ะ นี่จ้ะทุกคน หักออกมาค่ะ หักออกมา หักออกมาแล้วก็แกะดู อันนี้สีม่วงอย่างเดียว สีม่วงอย่างเดียวจ้ะ อันนี้สีม่วง แต่เม็ดไม่เต็มเท่าไหร่จ้า เดี๋ยวที่พามาเก็บข้าวโพดพันธุ์จ้ะ ไปก่อนนะคะ คลิปจะยาวเกินไปขอบคุณค่ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า ไปแล้ว